สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาน้าบ่าวน้าสาวแฟนคลับ FC หนุ่มสาวดาวเสียง ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่นะครับเนาะ ครับเช่นเก่าเช่นเคยครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์กับพาพี่พาน้อง หาเบิ่งงัวคือเก่าล่ะครับมื้อนี้มาเบิ่งราคางัว สีดีๆงามๆนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใด FC ท่านใด ต้องการอยากงัวอยากได้งัวไปเลี้ยงยังหางัวบ่อนใดเนาะครับเนาะ มื้อนี้อนันต์ทัวร์ก็สิพามาเบิ่งงัวซึ่งอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นล่ะครับ มื้อนี้พาเบิ่งงัวอยู่บอระบือเนาะครับเนาะอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับเพิ่นว่าเพิ่นมีงัว สิเปิดขายเปิดนั่นให้พ่อแม่พี่น้องเลย เรียกได้เบิ่งเอานะครับมีหลายสีหลาย พันธุ์นะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นบราห์มันนะครับสีขาวก็มีนะครับมื้อนี้นะครับเนาะนี่ครับนี่ก็คือไฮ่ของเพิ่นนะครับนี่ งัวกำลังกินหญ้าอยู่นะครับเนาะ ครับพบกับเจ้าของเพิ่นนี่ด้วยนะครับเนาะ นี่ครับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮามีงัวสิปล่อยให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงจักโตครับ
มีสองตัวกับสองโคมครับ มีสองตัวแม่เพิ่งผสม
สองโคมครับตัวแม่อีกสองตัว
ครับ ครับผม
เอาเบิ่งแม่แรกเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่แรกครับ โอ้ครับแม่นี่ เบิ่งไอ้แม่นี่ขาเบิ่งขาด้วยครับนี่
แข้งขาใหญ่
เครื่องดำครับ เพจดำนะครับเนาะ นี่ครับเห็นชัดดีป่ะครับพี่น้อง นี่ครับโอ้แม่นี่ใหญ่ครับ เป็นแม่สาวบ่ครับเพื่อนจังใดนี่
แม่ได้ลูกหนึ่งเลยด้วยครับ
โอ
นี่ตัวนี้คือ้ตัวที่สองครับ
ลูกหนึงแล้ว
ครับผม
ถ้าไปแล้วบ่ครับเนี่ย
ครับทับแล้วครับ เดือนกว่าครับ
หนังหนาซาใหญ่ครับแม่นี่ ตรง ลำโตตรงครับหลังตรงดีหนังหนาซาใหญ่หางจูดินมับเลยครับนะ หางจูดินมับเลยพี่น้องนะ ทับไปจักเดือนแล้วครับ
เดือนกว่าครับ ทับซีไว้เลยครับ
ทับเดือนกว่าทับซีไว้
ครับ
ใบทับเขามีบ่ฮะ
มีครับ มีลืมอยู่ในบ้านผม
ใบทับอยู่เถียงอยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านครับใบทับ
ครับ
เพิ่นมีใบทับครับแม่นี่ครับทับซีไว้ไปนะครับทับซีไว้096ไว้ครับนี่ แม่นี่ความสูง ตาผมได้155ได้เนาะ
155บวกครับ
มี155บวกแน่นอนครับนี่เพราะตานี่ผมยืนอยู่นี่เนาะครับเนาะ ตาผม155บวกแน่นอนครับ เพิ่นจะออกหูมาจากน้อยเนาะ
ครับเป็นลูก
เพิ่นสิเป็นลูกกระทบมาเนาะ นี่ครับทรงนี้นะครับพี่น้องอยาก ได้ ทรงใหญ่ๆสิครับเอาไปทับพอใหญ่ๆนี่ครับลูกออกมานี่โอ้ยหนาใหญ่ ครับนี่ทับบราห์มันออกมาบักคักเลยครับได้โค้งแม่ ได้เนื้อบราห์มันนี่ครับนี่แม่นี่เปิดอยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่
85ครับ
แม่นี่อยู่เปิดอยู่ 85,000นะครับเนาะ 85,000ครับยังสดๆอยู่เนาะครับน้องง่วนะครับลูกที่สองในท้องนะครับเนาะนี่ครับนี่แม่แรกนะครับเปิดอยู่ 85,000ครับนี่สูง155ครับงัว ลูกที่สองในท้องนะครับเนาะนี่ครับ หางจุดินมับเลยครับ โค้งไง ลำโตไงครับ สำหรับ ผู้ใดอยากก็ไปเป็นแม่คอกแม่บอกนะครับเนาะ เบิ่งนะครับกกหางเปลี่ยนเลียนครับ แม่แรกนะครับเปิดอยู่85,000ครับไปเบิ่งแม่ที่สองนะครับเนาะ ครับไปนี่ ครับอยู่โอ้ ให้เพิ่นหญ้าหลายตัวนี่แม่เนาะ ผูกจังซี่ซุมื้อเลยติ
ครับครับปลูกที่ซุ้มมือเลยครับ
โอ้ผูกหากินหญ้าจังซี่ซุมื้อบัดนี้ พูดปลาหญ้าบ่
ครับผม
โอ้ ดีโหดตัวนี้เนาะ
ครับ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนี่ แม่นี่โอ้แม่นี่แดงคักบัดเนี่ย ลูกจักเดือนหน่อยเนาะ
ลูกประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละ
สิวางเดือนนี่เนาะ
ครับ
พ่อใดครับแม่ลูกตัวนี้
ลูกซีไว้เด้อครับ
ตัวนี้ก็เสียวให้กันติ
แต่ว่า
โอ้
ใบบ่มีเด้อครับใบเจ้าเพิ่น เอาไว้ใส่เท่าแม่ก็ได้
เอาใบจะ บ่ได้เอามานำเนาะเอามาหน้าเนาะใบบ่ได้เอามานำ
ครับ
เอาครับแม่นี่ ลูกใดมันครับนี่ลูกที่ใดมัน
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกได้บ่
ครับ
โอ้แสดงว่างวดสดอยู่ตัวนี้เนาะ
ครับ
เบิ่งสีมันก็เกลี้ยงครับแม่ติดโบสครับหู นี่ครับ
กระทบ
ครับกระทบมาเนาะ
ครับ
กระทบบราห์มันกับอินดูมาเนาะครับแม่มันเนาะ แม่ลูกคู่นี้เปิดเท่าไหร่เนาะครับ
เปิดจุด90,000ครับ
เปิดอยู่90,000ครับโอ้ลูกแดงแต่ซีไว้นี่ออกแรกๆที่ตัวน้อยเด้เนาะ
แม่นเด้อครับ
เพศเมียครับนี่ มันจะไปทางแม่หลายกว่าทางพ่อเนาะสังเกตเบิ่งได้นี่ นี่ครับ นี่ครับ ลูกซีไว้นะครับแม่นี่ เปิดอยู่เท่าไหร่ก่อน
90,000ครับ
90,000ครับนี่แม่ลูกคู่นี้ครับเป็นไงครับ เห็นแล้ว น้ำลายไหลบ่ครับนี่ ราคาเพิ่นเปิดไปซื้อเนาะ
ครับผมต่อได้ทุกตัวครับ
ครับต่อได้ต่อรองเบอร์ส่วนเบอร์โทรนี่ผมสิบอก แต่ท้ายคลิปเนาะ เบอร์ไว้แต่ท้ายคลิปหรือผมสิลงไว้ เขียนซับไว้นี่นะครับเปิดขึ้นซับไว้เนาะเบอร์โทรนะครับเนาะ อันนี้พามาเบิ่ง งัวสายพันธุ์ดีๆนะครับสายพันธุ์สูงๆจักน้อยครับ สีออกมาเข้มๆแล้วครับนี่ แม่นี่ความสูงเดี๋ยวผมหา
ประมาณ 155แล้วครับ
แม่นี่สูง 150
50ไป 50 บวกไป
ห้วยตานี่155เด้ตาผมเนี่ย ยืนอยู่ประมาณเพียงกันเนาะ นี่ครับผมสิยืนอยู่เพียงพื้นเพียงกับงัวจักน้อยนะครับนี่ ตาผมขึ้น155มีครับมี155แท้เนาะ บ่ถึงกับสีอยู่ว่าง153เนาะ
ครับผม
คันบ่ถึง155ครับนี่ เล่มหญ้าดีตัวละครับนี่ เล่มหญ้ากุบงิบกุบงิบดีนะครับแม่ลูกครับ เปิดอยู่ นี่ครับแม่ลูกเปิดอยู่เท่าไหร่ก็ลืม
90,000ครับ
เปิดอยู่90,000เอาครับแม่อยากได้แม่ลูก90,000ครับซื้อไป บ่ต้องห่วงว่าสิ ทำบ่ติดหรือบ่ต้องห่วงว่าสิเป็นหมอกเป็นมันล่ะครับเพราะว่ามีลูกรับประกันให้พร้อมนะครับเนาะ
นมด้วยครับลูกกินนมกินนั่น
รับประกันขาถื่นขาทกขาถอนนะครับรับประกันหมดเลยครับผม อู้หางครับ หางแม่มันนี่จูดินมับเลยครับผม นี่เป็น โคม แม่ลูกนะครับ ขับไปเบิ่งอีกโคมหนึ่งเนาะ
ครับตัวเบิ้งอีกคมหนึ่ง
โอ้โคมนั้นสีขาวตัวนี้ไหม
ครับแม่สีขาวครับ
แม่สีขาวลูกสีแดง
ครับ
ลูกแม่
ลูกแม่
คือหนาคือหนังหนาใช่ไหมนี่ไหม
หนังหนาค่ะครับ
<laughs> ป้าแม่นี่หนังหนามีสองโคมเนาะ
ครับ
มื้อนี้เพิ่นขายสุดสองโคมครับนี่ เพิ่นขายอยู่สองโคม ไม่อยากปล่อยออกสองโคม ซุ่มหนึ่งอยู่พูนบ่ขายเนาะ ซุ่มหนึ่งเพิ่น ถ้าเลี้ยง หาหมูมาใส่อีกครับผมซุ่มหนึ่ง ขายอยู่ สองโคมครับมื้อนี้ขายสองโคมกับอีกสองแม่
ครับ
แม่ใหญ่กับแม่สาวน้อยนี่ครับเบิ่งลูกครับนี่ ลูกนี่ขึ้นหนาครับแก
หนังหนาดีขนาดนี้ตัวนี้ครับ
ย่นเลยเนาะ
ครับ
ครับนี่ย่นเลยครับนี่ เบิ่ง หนังหนาลึกตึดครับ กำลังดูดนมตูบตูบอยู่จักเดือนนอลูกตัวนี้เนาะ
ลูกกระสิประมาณเข้า2 เดือนเนี่ยครับสิส้น2 เดือนนี่แหละตัวนี้
อีก2 เดือนน้อยๆนี่เนาะ
ครับ2 เดือนเนาะ
สังเกตเบิ่งนี่ ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ตัวนี้ลูกซีไว้ด้วยครับ
โอ้ตัวนี้ก็ซีไว้แต่ว่าตัวนี้
ผสมแต่ซีไว้อย่างเดียวอยู่นี่คอกมากคักไหลมากซีไว้คัก
โอ้ คอกนี่โน่นนี่ว่าโน่นนี่เหรอเนาะ โน่นนี่มักซีไว้รถต่อไปเนาะโน่นนี่ เอาครับนี่เพิ่นมักแต่ซีไว้เพิ่นสมซีไว้อย่างเดียวครับตัวใดก็สร้าง เพิ่นสิสมอยู่ขี้ไว้ครับ FK นี่เหรอวะ KF นี่เหรอวะสองตัวนี่เหรอวะ
ครับ
พอซุ่มนี่มันงามครับนี่ ลูกซีไว้งามดีครับนี่กำลังกินนมตุบๆอยู่ครับนี่
หนังหนากินยาดีไปยังแม่มัน
แต่ว่าแม่กินหญ้าดีเนาะแม่เนาะ แม่สีขาวนวลอุบหุบครับขาวโบด ซุ่มนี่ให้ลูกพอจังใดให้ลูกจังสันได้ซุ่มนี่เนาะ เนี่ยครับเนี่ย โอ้บ่โบดบ่โบดเนาะแม่บ่โบดเนาะ
แม่บ่บวชครับแม่บ่บวช
แม่บ่ได้โบดครับโอ้ยเว้าผิดครับขอโทษขออภัย แม่บ่ได้โบดนะครับแม่ขาวนวล
แต่ว่าลูกบวชอยู่ลูกอ่ะ
ลูกออกมาทางพอ ขาวนวลเขาเอิ้นเนี่ยพันธุ์ขาวก็พันธุ์ขาวลำพูนบ่พันธุ์เนี่ย
ครับ
พันธุ์นี้หนังหนาเลยครับนี่หนังหนาเบิ่งขาหลัง ขาหลังนี่ ใหญ่ อาลาด ครับโอ้กินหญ้าดีเนาะ
ครับ
งัวก็เชื่องๆเนาะ เชื่องๆบ่หายบ่หยัง
แม่ลูกแรกนะครับแม่ลูกแรกนะแม่สดดีมาก
ลูกแรกบ่
ครับแม่ลูกแรก
แสดงว่ามื้อนี้มีแตัวงัวสดตัวครับเนาะให้เฮาเบิ่งเนาะโอ้ครับอนาคตไกลแล้วครับบัดนี้ มีแต่งัวสดๆเลยครับ สดก็คือลูกแรกเนาะงัวบ่เฒ่าเนาะครับงัวสดครับ นี่ครับเบิ่งเอาความงามของเพิ่นเนาะครับแม่นี่ เนื้อหลายดากงามครับถ่ายใหญ่ นะครับอ่างดีครับแม่นี่อ่างดีขาวนวลครับหูกิน อ่างดีนะครับเนาะนี่ลูกกำลังกินนมลูกสีแดงลูกสีไว้ครับ แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่เนาะครับ
79,000ครับ
โอ้ แม่นี่ 79,000ติ
ครับ
โอ้สมราคาเลยแม่นี่เลยเนาะ
แต่ยังต่อได้อยู่เลยครับ79,000ก็ได้ต่อได้อีกเลย
79,000ตอนอีกอยู่
ครับต่อได้อีกเลยครับ
โอ้ 79,000ยังตอนอีกอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาครับ มักบ่ครับแม่นี่มักอะ จะคอยทักมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ79,000ครับ ลูกกำลังกินนมอยู่ ลูกแรก ก็ยัง อนาคตยังอีกไกลนะครับ ตื่นตบๆเลยจะลูกกินนม เอาครับวันนี้เบิ่งแม่สาวน้อยอีกแม่นึงเนาะครับ
สาวครับสาวน้อยอีกแม่นึง
เอาจูงมาพี่ก็ได้ครับ เอานี่เบิ่งแม่สาวน้อยไปครับเนี่ยไล่มาหากันแล้วนี่ โอ้แม่นี่แดง งามเหรอครับแม่นี่มัน
หัวโล้นครับหัวโล้น
หัวหลุนผมตัวนี้เนาะ
ครับ
แม่หัวหลุนเหรอครับนี่ มันพันได้เป็นเสียกเนาะเป็นงัวน้อยอยู่ครับนี่ นี่มันได้เป็นเสียกปันใดครับนี่โอ้นี่ครับ ลูกพ่อใดน้อยน้อยแม่นี่โคตรแม่น้อยตัวนี้เนาะงัวน้อยตัวนี้
แม่นี่บ่รู้เลยครับแม่นี่ผมเอาน้ำพี่น้องมาเลยครับ
โอ้ตัวแม่นี่เอาแม่พี่น้องมา
ครับ
โอ้พี่น้อง
สาวน้อย
นี่เนาะหน้าข้างกันเนาะ
น้าใกล้ๆกันนี่แหละครับ
โน่นนี่มีแต่งัวแดงงามๆตัวนี้ โน่นนี่ครับแม่นี่เปิดตัวเนาะครับนี่
เปิดที่41ครับ
เปิดอยู่41โอ้แม่นี่โก้ครับนี่ พอเพิ่นที่มาดีเติบเลยเนาะ
หัวสั่นหัวนั่นดี
สายพอ หูกับพ่อดีครับบ่ยาว ยังไม่ได้สนเข้าเด้อครับนี่ ยังเป็นงัวน้อยอยู่ครับนี่ อนาคตไกลครับนี่ท้องอ่างดีครับอ่างสวย
หนังหนาหนังหนา
หนังนี่ย่นเลยครับนี่คุณน่ะ หนังนี่ย่นแล้วครับนี่โอ้ ครับย่น เปิดเท่าไหร่แล้วครับแม่นี่
41
41โอ้ถ่ายงามครับ แล้วมึงถ่ายเหมือนกันนะ คุณน่ะ ถ่ายงาม เอาครับเจ้านี่ขาอยู่แม่สาวน้อยนี่แม่นี่
นี่ก็แม่สองคู่ครับ
โคมนี่ สองโคมกับสองแม่เนาะแม่สาวน้อยแม่หนึ่งแม่ม่านแม่หนึ่งเนาะครับ เอาครับวันนี้ แม่นางน้อย หรือแม่โคมสองโคมหรือแม่ไอแม่ม่านนี่ครับอยากได้ทักมาเบอร์ใดเนาะครับ
098
098
574
574
4725
4725ครับเบอร์นี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะขึ้นซับให้อีกทีนึงเนาะ
ครับผม
เอาทวนอีกจักบาทนะครับ
098
098
574
574
4725
4725เอาครับนี่ พี่น้อง FC แฟนคลับหรือท่านใดอยากได้งวดไปเลี้ยงครับมักตัวใดครับ มักตัวใด อันนั้นทั่วผ้าเบิงครับมักตัวใดสนใจตัวใดนะครับ ว่าจะเป็นแม่ม่าน นี่โคมแม่ลูกแดงแสบๆนี่ครับ หรือโคมขาวครับโคมขาวหนังหนาครับหรือแม่สาวแม่นั่นเนาะแม่สาวน้อยมีตาเลี้ยงครับแม่นี่ครับกะ ทักมาหาเพิ่นเบิงเด้อครับเด้อ ผมก็สิ ขึ้นซับ เบอร์เพิ่นไปให้อยู่ข้างล่างมาอีกทีนึงนะครับเนาะ ครับเดินทางมาถึงท้ายคลิปเลยนะครับเนาะ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งว่างามๆราคาพอฟังครับนัดอันเจ้านี้ครับ ราคาพอเบิ่งพอฟังนะครับเนาะนี่ แต่ว่าโคมนี่ผมมักลูกครับแม่ก็มักครับเพราะหนังมันหนา แบบหนังหนาครับแม่นี่ โคมขาวนี่ครับ ราคาเปิดให้สุโคมนะครับเปิดให้สุโตนะครับ มักทักนะครับเนาะ ครับคลิปนี้นัดนี้ขอปิดคลิปอยู่ กับงัว งามๆราคาดีๆของเพิ่นนี่แหละนะครับเนาะพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับเนาะติดขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องทุกคนนะครับที่เขามาติดตามเขามาให้เป็นกำลังใจนะครับเนาะ คลิปหน้าคลิปใหม่ติดตามเมืองเดินนะครับว่าอนันต์ทัวร์สิปิดท้ายใส่นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้อนันต์ทัวร์ขอปิดคลิปอยู่นี้นะครับ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ